สวัสดีชาว BadNessGAMER นะครับและเกมที่คุณรับชมในเกม Blade and Soul นั่นเองนะครับวันนี้ครับเราจะมาพูดกันถึงเรื่องวิธีการหาเงินโก หรือว่าหาเงินในเกมนั่นเองนะครับผมก็ตอนนี้ผมมีเงินโกอยู่ทั้งหมด118โกเนาะดูจากทางซ้ายล่างนะก็ หาเงินโกเนี่ยเงินโกมันมีความสำคัญอยู่แล้วเนาะเงินในเกมเนาะก็ไม่ว่าจะใช้การอัปเกรดของการซื้อของการตีบวกนะครับผมโดยวิธีการหาของผมเนี่ยคือการขายของนะครับซึ่งขอพูดไว้ก่อนนะครับอาจจะมีวิธีที่ดีกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ว่าผมก็อาจจะใช้วิธีนี้เนาะในการหาผมก็มาแนะนำอีกหนึ่งวิธีในการหาเงินและการพูดอย่างนี้เนาะนะครับผมโดยวิธีการหาเงินของผมเนี่ยคือการนำ หาผงฟิวชั่นไปขายนะครับผงฟิวชั่นคืออะไรผงฟิวชั่นคือสิ่งที่ทุกคนมันต้องมีนะครับเพื่อมันเป็นสิ่งที่เราต้องเอาไว้สร้างของเพื่อนำไปตีบวกอาวุธ นะฮะโดยผงฟิวชั่นเนี่ยก็จะหาได้จากการย่อย Soul Shield เป็นหลักๆเนาะ ซึ่งผงฟิวชั่นไปทำอะไรอย่างที่พูดไปนะครับก็คือต้องเอาไปเปลี่ยนรูปครับตรงนี้ฮะแล้วก็ใช้กับคริสตัลหินโซนะครับรวมกันเนี่ยคือใช้อัน100อันเลยนะ แล้วก็ผงธาตุนะครับในการ เรียกว่าไงอะแปรรูปเป็นธาตุนะครับเพื่อนำธาตุเนี่ย ไปกดผิดนำธาตุไป นี่นำธาตุไปซื้อนี่ครับ ธาตุเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อเอามาอัปเกรดอาวุธนะครับนี่ครับก็ นี่ครับอัปเกรดอาวุธนี่ครับต้องใช้ธาตุเพิ่มขึ้น2อันนะครับผม ตอนนี้ผมก็เวล6แล้ว แตกกันอภิมหาการแตกไม่รู้จะแตกอะไรกันแล้วนะ <laughs> โอเคครับนะก็เมื่อกี้พูดไปแล้วเนาะวิธีการหาซึ่งมาดูราคาก่อนแล้วกันนะครับผมกดไปที่ค้นหา Marketplace นะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่11 Silver นะครับต่อ1ชิ้นนะครับผม อย่างเช่นผมมีอยู่453ชิ้นนั่นคือชิ้นละ11 Silver นะ อย่างเนี้ย600ชิ้นก็เนี่ย66โกนะครับผมซื้อเอาง่ายๆครับ100ชิ้น10โกนะผมเทียบแบบต่ำสุดเลย100ชิ้น10โก100ชิ้น11โก นะซึ่งถือว่าเยอะไหมเยอะนะครับอย่างเนี้ยอย่างผมเนี่ยผมมีอยู่453อันเนี่ยผมสามารถขายถึง45ไม่ดิ45อันเนี่ยผมสามารถขายได้เกือบ50โกเลยนะ และวิธีการฟาร์มเนี่ยไม่ยากนะครับโดยวิธีการฟาร์มนะผมก็ฟาร์ม Soul Shield ป้องกันเขาวงกตนะครับผมก็เคยทำคลิป
문 타원 이 접속했습니다.
ไปแล้วเนาะ ที่ลงดันตรงนี้นะครับลงดันตรงนี้ของ map นะที่เดิมนะครับตรงที่ผมเคยทำคลิปวิธีการหาไปนะก็ลงดันปกติครับไปตีมอน นะครับบอสจำนวน2ตัว mini boss จำนวน2ตัวนะครับผมไปตี2ตัวเลยนะแล้วก็มันก็จะ drop เป็น Soul Shield ห้องละตัวนะ Soul Shield จะห้องละตัว นะครับผมพร้อมกับ drop เหล็กนาริวด้วยนะครับ ห้องละชิ้นนะ ก็พอตีตายทั้ง2ตัวแล้วเนี่ยนะครับอันนี้ผมใช้เวลาตีทั้งหมดนะครับอันนี้ผมลงไปได้ทั้งหมด20รอบนะผมได้เหล็กนาริวมา40อันก็คือลงไป20รอบนะเพราะรอบนี้ได้2อันเท่ากับผมลงไป20รอบผมใช้เวลาลงประมาณ1ชั่วโมงนะครับผมอันนี้ผมก็ลงแบบไม่รีบด้วยนะผมก็ค่อยๆเดินๆเอื่อยๆไม่รีบอะไรนะครับนั่งฟังเพลงชิลๆไปนะครับแต่อาจจะลงได้เร็วกว่านี้นะครับ Assassin น่าจะลงได้เร็วกว่านี้นะครับผมแต่นี่ผมก็ไม่รีบนะครับถือว่าลงได้20รอบแล้วกัน1ชั่วโมงลงได้20รอบเนาะผมเทียบประมาณนี้เนาะ ก็จะได้ทั้งหมดเนี่ยฮะตามนี้นะครับทั้งหมด40ชิ้นด้วยกันนะครับผม ซึ่ง แต่ละชิ้นได้เท่าไหร่ Soul Shield 1อันนะครับได้ผงฟิวชั่น Soul Shield ของอันนี้นะ Soul Shield ของป้องกันของมงกตเนี่ยได้ผงฟิวชั่นทั้งหมด4ชิ้นนะครับซึ่งแปลว่าถ้าเกิดเราย่อยทั้งหมด40ชิ้นเนี่ยเราจะได้ทั้งหมด160ชิ้นนะครับผมเดี๋ยวเรามาย่อยกันดีกว่าเก็บไปก่อนนี้เราเป็นของเรามีอยู่แล้วนะครับเรามาย่อยนี้กัน นะครับย่อยครับ ย่อยไป รัวๆเยอะมาก เบอร์หนึ่งนี่ได้เพียบเบอร์หนึ่งนี่ได้ซ้ำเยอะมากฮะ โป๊ะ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 มาแล้วครับ60แล้วฮะ ย่อยไปครับ ย่อยต่อไป116ชิ้นแล้วนะ ปึ๊บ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 โอเค ปึ๊บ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  โอเคครับเดี๋ยวผมขอเก็บเหล็กของนาริวก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่ายังไงมันก็ต้องได้ใช้อยู่แล้วล่ะ เพราะต้องทำ นาริวโกหรือว่านาริวซิลเวอร์ไปแลกของมาอัพอาวุธนะฮะ ต้องเดี๋ยวผมย่อยนี้ทิ้งด้วยเพราะนี้ก็ได้จากดันเหมือนกันฮะ นี่ฮะก็ได้เป็นผงเพชรซึ่งยังไม่ได้ใช้นะใน patch นี้เนาะ patch 50น่าจะได้ใช้ นะครับตอนนี้ได้มา160ชิ้นแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเอา ผงฟิวชั่นไปขายซึ่งวิธีการเอาไปขายบางคนอาจจะไม่รู้แต่ว่าส่วนใหญ่น่าจะรู้กันหมดแล้วล่ะมันต้องขายที่ตัวที่เป็นคลังนะครับแต่ว่าคือของผมเนี่ยไม่ค่อยได้ไปคลังเพราะว่าผมเป็น VIP มันสามารถเปิดคลังระยะไกลได้ก็คือแบบกดเปิดตอนไหนก็ได้นะครับผมแต่ถ้าผมไป ถ้าที่เมืองใกล้ที่สุดก็เป็นฟาร์มหมูนะครับเดี๋ยวเราจะ warp ไปกันไป โอเคครับเรา warp มาที่ <laughs> ชุมชนฟาร์มหมูแหมแต่มันเป็นไอ้นี่ทุกอันเลยนะมันจะมีอยู่ตรงช่วงนี้ครับก็นะเอาไปขายตรงนี้นะครับ NPC อยู่ตรง นี้ครับตรงนี้นะครับนี่ กวานดอนนะครับ <laughs> นี่ครับคนนี้ฮะผู้เฝ้าสมบัตินะฮะ นี่ครับก็นี่ครับผู้ครับแห่ง Dragon Trader นะครับ
물 건을 맡기로 오셨 나요?
วิธีการขายนะก็กดไปที่
상하 는 것 빼고는
Marketplace หรือว่ากด F5 ก็ได้นะครับก็จะขึ้นมาเป็นหน้านี้
무엇이 든 보 관해 시 장에서 거 래하실 물 건이 있으신가요?
นะครับซึ่งวิธีการขายเนี่ยมันง่ายมากนะครับจริงๆถ้าเกิด
거 래가 활 발한 시간에 온다 면 더 빨리 거 래하실 수 있.
เราก่อนที่เราจะไปขายเราดูราคาก่อนตอนนี้ราคาอาจจะขึ้นหรือเปล่า11อันนี้มีคนซื้อไปแล้วนะ600อันเมื่อกี้จำได้ไหมที่ผมบอกให้ดูอ่ะ มีคนซื้อไปแล้วนะครับ แปลว่าคนต้องการเยอะมากนะฮะคนขายเรื่อยๆนะครับราคาอยู่11คือ11โกขายออกแน่นอนนะครับเอ้ย11 silver ขายออกแน่นอน
물 건을 맡기로 오셨나 요?
ซึ่งเรามากดดูกัน
시장에서 거래하실 물건이 있 으신가요?
นี่ฮะวิธีการขายครับกดคลิกขวาแม่งไปเลยฮะนี่ครับ
거 래가 활 발한 시간에 온다면 더 빨 리 거래하실 수 있을 거예요.
160 ชิ้น 17.6 17 โก60 silver นะครับก็จะมีค่าธรรมเนียมในการลงทะเบียนนะครับก็ผมใช้ทั้งหมด81 silver นะครับซึ่งเอาง่ายๆคือจะได้ประมาณ16โกนะถ้าลงทะเบียนไปแล้วขายออกนะครับ น่าจะใช่ประมาณนี้เนาะซึ่งสามารถขายแพงกว่านี้ได้นะแต่12ก็ได้นะครับ13แต่ว่าคงขายไม่ออกนะครับก็ คือตอนขายเนี่ยแนะนำเราคลิกขวาแล้วเราก็ขายเลยครับราคาที่จะขายออกซึ่งมีคนเหลือ10 10เสร็จนะราคามันจะขึ้นตกๆตลอดนะครับผมซึ่งถือว่าแต่ก่อนเนี่ยราคาจะแพงกว่านี้นะครับเหลือ10มีคนขายตัดราคาวะเป็น10 silver 70 bronze ทำให้คนเนี่ยซื้อได้เราอาจจะขาย10 silver 90 bronze คนที่ขาย11 silver เนี่ยก็จะขายไม่ออกเขาก็จะซื้ออันแรกก่อนนั่นคืออันบนสุดก็คือเป็นอันของเรานะครับเป็นวิธีการตัดราคานะครับอ่ะเดี๋ยวเราขายนะครับ Marketplace นะฮะ
물건을 맡기러 오셨나 요? 시장에서 거래하실 물건이 있으신 가요?거래가 활발한 시간에 온다 면
พูดเยอะแล้วขายเรื่อยดีกว่า ผมขาย มีคนขาย10 70 เราขาย 10 80แล้วกันอ่ะ90แล้วกันอ่ะ90อ่ะ90นะฮะ
더 빨리 거래하실 수 있을 거예요.
ก็ขายลงทะเบียนขายเรียบร้อยครับ
좋은 가격에 거래될 겁니다.
โอเคตอนนี้เราก็ลงทะเบียนขายไปเรียบร้อยแล้วนะครับอันละ10 silver 90 bronze นะครับผม วิธีการขายนี้ครับอันนี้ผมก็มีข่าวครับผมก็ขายอันนี้ผมกดขายไปแล้วครับ8 silver ขายไป
좋은 가격에 거래될 겁니다.
จะได้เป็นราคาปกตินะฮะ
좋은 가 격에 거래될 겁니다.
เรียบร้อยครับ ถือว่าเป็นการฟาร์มที่ค่อนข้างง่ายมากซึ่งถ้าผมเทียบนะฮะที่ผมพูดไปนะครับ1ชั่วโมงผมฟาร์มได้ทั้งหมด160อัน ถ้าผมตีแบบเอาแบบฟาร์ม6ชั่วโมงเลยนะแบบไม่ทำอะไรเลย6ชั่วโมงนั่งตีอย่างนี้อย่างเดียว นะครับเราจะได้ผงฟิวชั่นมาทั้งหมด960อัน นะครับ960อันเนี่ย เอาง่ายๆครับ6ชั่วโมงคุณสามารถฟาร์มเงินได้ถึง100โก นะครับ960อันก็เกือบ100โกและมันขายออกเรียบร้อยแล้วนะครับผม พูดอยู่ขายออกแล้วนะครับ ขายแล้วออกเอาไปในเขาไอ้บ้าเขาขายออกนะครับเขามีคนซื้อไปแล้วเดี๋ยวก็รอครับสักพักนะฮะเดี๋ยวก็ขายออก นะฮะ เมื่อกี้กำลังพูดอยู่เลย นะเดี๋ยวเราไปดูราคาเนี่ยครับยังอยู่ นี่มีคนขายตัดราคาแล้ว10 silver ต่อชิ้นก็มี สังเกตคือราคามันนะขึ้นขึ้นลงลงครับบางทีก็บางช่วงเนี้ย11 silver ก็ยังมีช่วงนี้อยู่ในของเราเนี่ยอันนี้แน่นอนเลย10 silver 90 บรอน ซึ่งมันจะออกไหมเดี๋ยวมันก็ออกครับเพราะว่าบางคนพอมันเหมาตรงนี้หมดเนี่ยมันก็จะไปขายมันอาจจะไปใช้แล้วก็ พอมันหมดปุ๊บมันก็ต้องซื้ออันใหม่เพราะว่ามันไม่พอนะครับผม นะอาจจะที่เมื่อกี้ผมพูดไปนะครับได้960อันเนี่ยซึ่งถ้าขายเป็น silver
윤 파원이 접속했습니다.
ผมก็ขายเป็นสัก10 silver เหมือนกันนะ10 silver ผมให้10 silver ต่ำสุดเลยก็จะได้ประมาณ กี่โกอ่ะก็น่าจะ100อะฮะ6ชั่วโมง100โกครับวิธีการขายของแบบนี้นะครับวิธีการขายผงฟิวชั่นนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการหาเงินนะครับผมซึ่งอาจจะใช้เวลานานไหมก็นานแต่ว่าผมคิดว่ามันไม่ยากนะฮะสำหรับผมผมคิดว่าไม่ยากมากนะฮะแล้วมันเป็นอะไรที่ลงสบายๆลงตีๆคือถ้าใครว่างจริงอ่ะนั่งฟาร์มเงิน ถ้าฟาร์มทั้งวันจริงวันได้วันละ200-300โกเลยนะถ้านั่งฟาร์มจริงๆอ่ะ ถ้าเร็วกว่านั้นด้วย200โกวันหนึ่งผมให้สูงสุดเลยนะฮะ200 300ก็วันถือว่าเยอะนะฮะ200โกเนี่ยนะครับผมก็วันนี้ก็มี trick มา แนะนำมันแค่นี้นะครับผมก็สำหรับใครที่มีทริคหาเงินที่ง่ายกว่านี้ หรือว่าวิธีการหาเงินแบบอื่นนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันมาได้นะครับผมซึ่งผมก็จะนั่งอ่านแล้วผมก็จะอาจจะเอามาลองทำดูว่ามันจะดีกว่าที่ผมทำหรือเปล่านะครับแล้วเดี๋ยวจะบอกว่าวิธีนี้ไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดนะครับ อันนี้ก็บอกไว้ก่อนนะเผื่อมีใครบอกเฮ้ยพี่อย่างนี้ดีกว่านะครับ ผมก็มาแนะนำอีกหนึ่งวิธีอย่างที่ผมพูดไปแล้วเนาะโอเคครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีครับผม กดชิป F3 แล้วกด 4 แล้วกด 3 หรือ 4 เป็นเต้นนะจ๊ะเผื่อมีคนถาม <laughs> บ๊ายบาย